เรื่องที่สองครับกรณีที่ทาง นายยงยุทธวิชัยดิษฐได้ลาออกจากรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทย ซึ่ง ทางพรรคเองต้องขอชื่นชมนะครับสปิริตของนายยงยุทธและเป็นแบบอย่าง ให้กับสมาชิกพรรครวมถึงเป็นแบบอย่างให้กับ รัฐมนตรี ในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับซึ่งถือว่าเป็น รัฐมนตรีคนแรก ของรัฐบาล ท่านนายกยิ่งลักษณ์ที่ลาออกเพื่อเป็นแบบอย่างในกรณีที่ยังมีความขัดแย้งของการตีความทางข้อกฎหมายนะครับซึ่งเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าจากผลสำรวจของดุสิตโพล 48% จากประชาชนก็เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสปิริตเพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์กำลังขยายผลเรื่องนี้เพื่อพยายามทำให้เป็นเกมการเมือง ในการที่จะ โจมตีนายยงยุทธเพื่อหวังกระทบนางสาวยิ่งลักษณ์และรัฐบาลเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมมองว่าเป็นเรื่องการเมือง ประเภทที่เรียกว่าน่าจะเป็นการทำลายล้างทางการเมืองเพราะล่าสุดนะครับ การให้สัมภาษณ์ของนายอภิสิทธิ์เนี่ย ที่ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองเพราะว่าจะมองกรณีที่นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยมอบอำนาจให้รองยงยุทธในระหว่างที่เดินทางไป ต่างประเทศเนี่ย ก็จะมองว่าเรื่องนี้อาจจะมีสอบไปทางผิดกฎหมายอีกนี่คือสิ่งที่ผมมองว่าเล่นไม่เลิกรวมถึงในวันที่2ตุลาคม สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยันว่าจะส่ง กรณีนายยงยุทธตีความในประเด็น ข้อกฎหมายกับศาลรัฐธรรมนูญอีกว่าจะ คงสภาพความเป็นสสอยู่หรือไม่ ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ พยายาม นำเรื่องคุณสมบัติของนายยงยุทธเนี่ย เล่นการเมืองเพื่อน่าจะเป็นการน่าจะล้มรัฐบาลมากกว่า นายยงยุทธนะครับวันนี้แสดงสปิริตลาออกซึ่งไม่ปรากฏเลยในสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ที่มีลักษณะ การกระทำที่เป็นแบบอย่างลักษณะนี้นะครับที่จะมีการแสดงสปิริต แต่นายยงยุทธวันนี้นอกจาก ก่อนจะลาออกท่านก็แสดงสปิริต โดย มอบให้ผมเนี่ยนะโฆษกพรรคเนี่ยไปยื่นต่อกกต.ในการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านว่าสามารถจะดำรงตำแหน่งความเป็นสสหรือไม่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้รอเรื่องนี้นะครับ ผมมองว่านี่คือสิ่งที่ทาง พรรคเพื่อไทยอยากชี้แจงพี่น้องประชาชนเข้าใจว่าสิ่งที่นายยงยุทธทำวันนี้ตั้งแต่ ส่งเรื่องให้กกต.ตรวจสอบคุณสมบัติรวมถึงการลาออกทั้งสองตำแหน่งนะครับ เป็นการกระทำที่น่ายกย่องต่างกับสิ่งที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เคยทำในอดีตนะครับผมมองว่า เรื่องนี้ ผมไม่อยากให้ทางฝ่ายค้านเนี่ยนำไปขยายผลและนำเป็นประเด็นการเมือง ในเรื่องที่จะโจมตีรัฐบาลอย่างเดียว แล้วน่าจะล้มรัฐบาลอย่างเดียวโดยประเด็นเรื่องนี้เล่นไม่เลิกครับ วันนี้ ผมยังแปลกใจว่า กรณีนายยงยุทธเนี่ยจะยื่นตีความในวันที่2ตุลาคมทำไมพรรคประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์เองไม่รอ กกต.พิจารณาคุณสมบัติของความเป็นสสก็ยื่นเหมือนกันนะครับนี่เห็นว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ย เป็นการกระทำที่ผมมองว่าลักษณะมาตีกินทางการเมืองเป็นเรื่องที่ไม่ ไม่เป็นสุภาพบุรุษแล้วครับและที่สำคัญนักพรรคการเมืองเก่าแก่ที่เป็น อ้างถึงความเป็นพรรคเก่าแก่ ที่ยึดมั่นในระบบประชาธิปไตยยึดมั่นระบบรัฐสภาสุดท้ายก็ ทำแค่หวังผลทางการเมืองทุกอย่างนะครับ